สวัสดีค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ขาวล้อมเหลืองแล้ว ต่อไปจะต้องทำเป็นขาวล้อมขาว ขาวล้อมขาวก็คือยังไง ขาวล้อมขาวตรงกลางจากสีเหลืองจะกลายเป็นสีขาวและล้อมด้วยสีขาวนะคะ ทำยังไง ให้สังเกตจุดที่เป็นสีขาวนี้ว่าติดอยู่กับสีอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สีขาวตรงนี้ติดอยู่กับสีน้ำเงิน ให้เราบิดไปหา center สีน้ำเงินอันนี้สีเขียวบิดไปอีก บิดไปอีกจนกว่าจะเจอสีน้ำเงิน ให้บิดมาตรงกับ center สีน้ำเงิน แล้วบิดลงด้านล่าง ให้เอาสีเหลืองอยู่ข้างด้านบนเสมอนะคะ บิดลงด้านล่าง2ครั้ง 1 2 ค่ะ แล้วก็ทำต่อทำให้ครบทุกทั้ง4อันเลย อันนี้สีเขียวใช่ไหมบิด ไปให้เจอสีเขียว แล้วก็บิดลงด้านล่างเลย หรือบิด2ครั้งก็ได้ ต่อนะคะ อันนี้สีแดง แล้วก็หันไปให้เจอสีแดงนะคะ เจอสีแดงแล้วบิดจากขาวอยู่ข้างบนก็บิดลงไปด้านล่าง หรือบิด2ครั้งอย่างนี้ก็ได้ อันนี้สีส้มเราก็บิดให้ไปตรงกับสีส้ม แล้วก็ บิด2ครั้งก็คือ 1 2 หรือมองว่าบิดลงมาด้านล่างก็ได้ และเราจะได้ขาวล้อมขาวแล้วค่ะ เห็นไหม ขั้นตอนนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ลองทำดูนะ